สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่โรบินสัน
อ่า
อี พี สอง ตอนนี้เราอยู่ที่เลโก้ซีดีหรือว่าของเล่นก็ได้ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเราไปกินนักเก็ตไห่ดีใช่ไหมตอนนี้เรามาขึ้นชั้นสองถึงเลโก้เราชมกันนะคะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อ่าอันนี้เหรออันนี้เป็นเลโก้ที่เขาไว้โชว์ โชว์อยู่ โอ้มีมีคนอันนี้ด้วย เราดูฝั่งนั้นบ้าง อันนี้ใช่เลโก้เลยนี่ของเล่นไดโนเสาร์ นี่อันนี้เป็นถุงมือ
ว้านี่อะไรนี่โอ้ไดโนเสาร์
ถุงมือแต่ว่า วิ่ง นี่ตัวขยับได้
นี่ดูนี่หน้ากากหน้ากากสไปเดอร์แมนตอนนี้ภาพยนตร์กำลังเข้า
มีสไปเดอร์แมน เมกโดน
นี่เป็นลิขสิทธิ์ของแท้นะครับอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของแท้
ฟ้า ก็ก็ป้าดู ตก
อ๋ออันนี้อันนี้รางทดสอบรถลูก เออนี่รางทดสอบรถ
นี่ป๊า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 มีของเล่นเด็ก
ไหน
แล้วก็รถนี่
โอเค ดูสิตรงไหนอีก
เนี่ยของเล่นเด็กเด็ก เนี่ยเนี่ยเนี่ยซื้อของเล่นเด็ก
อันนี้เลโก้ลูก
เด็กเล็กเลยเนี่ยของเล่นเด็กเนี่ย มีตะคุณ เรามาดูตรงนี้บ้าง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เรามาดู โอ้อันนี้เป็นซองไม่ใช่เป็นเป็นเป็นรถนะแต่จะเป็นซองคน ดูซองนั่ง จำหนังเรื่องนี้ได้ไหมที่คนที่ยังไม่ดูหรือว่าคนดูแล้วก็จะจำนี้ได้พี่พี่ มีจะมีสาม จำชื่อไม่ได้ใคร
ข้างล่างล่ะข้างล่างล่ะข้างล่างอะไร
ข้างล่างก็เป็นอวกาศ ที่เป็นของเจ้ามูลเจ้านี่
อันนี้ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใหญ่มากคนใหญ่
โอ้ Star Wars ยานอวกาศลูกอันนี้ยานอวกาศ
นี่สตาร์วอลอยู่นี่
อืมยานอวกาศ
โคตรใหญ่เลย
นี่ถ้าน้องมาน้องชอบแน่เลยฝั่งเนี้ย
อันนี้ของผู้หญิงนะ
อ่านี่ของผู้หญิงของผู้หญิงของผู้หญิง
เลยไม่ได้
ไหนอีก
เรามาฟังปืนเล่นบ้างนี่คือปืน ปืนอะไรไม่รู้ นี่มาป้าครับแล้วแล้วใครเป็นเจ้าของเนี่ย ก็ก็ไม่รู้ โอ้เป็นแบบ
โอ้กระสุนเพียบเลย
มีสองปืนแต่ว่ามีกระสุน
นู่นพอสด้านหลังนู่นที่ชั้นนู่นมีเต็มเลยเรามาดูสิโอ้โหว้าว
เป็นนี้ด้วย โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฟ้าทำ
กระสุนเพียบเลยลูก
ให้ดูด้วยเรามาดูแถวนี้มั่งนี่คือปืนปืนของ เจ้านี่ นี่คือดีน้ำมันนะ นี่ปืนนี่เจ๋งแก่นะ รสชาติโอ้อันนั้นปืนแรงอันนี้ปืนแรง
มาปืนแรงกระสุนเพียบเลย
ปืนแรง
เลย
ปืนยาวแต่ว่ากระสุนอยู่ข้างใน อันนี้คือปืนอะไร
ไหนไหนไหนอ๋อดูถุงมือธานอสที่เหรอ อ่าอะไรเหรอครับ ว้าว
ป้าอันนี้กี่บาทอ่ะ
อ่าตุ๊กตาเดี๋ยวดูด้านหลังนะมันจะมีราคาบอก
มีมีโชว์ให้ดูด้วยโอ้ยไม่เห็นมีเลย
อืม ไหนพอไปดูถุงมือธานอสดิ
เนี่ยบ้าเขาไม่เนี่ย
อ๋อต้องยิงบาร์โค้ดลูกเขาถึงจะแจ้งราคาเนาะ
กี่บาทอะบ้า
เอไม่แน่ใจนะเดี๋ยวครับ
กัปตัน
อ่านี่อะไรโล่กัปตันอเมริกา
แล้วก็คือของ ของอันนี้
อ๋อ
นี่เจ้านี่ผมมีและนี่คือ
The Black Panther Adventure อันนี้เป็น Adventure
อันนี้เป็นคอของคนนี้
อ่าค้อนของทอ
แล้วอันนั้นก็เป็นของ ถุงมือทานอสของ
อ๋อธานอสถุงมือธานอสครับ
วันนี้เราจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ
อืม
ไว้เจอหน้ากันใหม่ อี พี หน้า อีพี
โอเค
สามค่อยมาเจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีคร
นี่ครับโอเค
ับ